สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีรอบครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้จะพามาดูหน้า ข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ เรือเห็นบ่เรือ ค่ะ อากาศดีค่ะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว <laughs> เว้าผิด เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง นี่น้ำที่ว่ามันอยู่ในถังที่ว่ามันเย็นจนเป็นน้ำแข็งก็ละลายหมดแล้วค่ะ ถามว่าละลายเร็วบ่ละลายเร็วอยู่จ้ะ ละลายเร็วอยู่ เดี๋ยวเรือหน่อย เดี๋ยวก็สิได้เอาเครื่อง มอเตอร์เรือลงอีกเด้อเนี่ย ตอนเอาขึ้นก็ว่ายากแล้ว ตอนเอาลงสิบ่ยาก คักกว่าบ่ พี่น้องเราจะให้เบิ่งบรรยากาศได้งามงาม พู้นเห็นบ่ อันนี้น้ำทะเลค่ะ หรือว่าสิเอิ้นทะเลสาบบ่รู้ว่ามันเค็มบ่ แต่แฟนก็บอกว่ามันเค็มนั่นแหละค่ะ ขับเรือจากบ้านนี่ไปในเมืองไปในบาลเกนไปหาปลาในทะเลใหญ่นั่นก็ได้ค่ะ เห็นน้ำบ่พี่น้องนิ่ง อากาศเย็นๆค่ะ ตอนประมาณ4 โมงกว่าจะ5 โมงแล้วค่ะ แดดฝั่งโน้นยังมีอยู่ พระอาทิตย์กำลังตกดิน เห็นบ่พี่น้องงามบ่ พู้นน่ะเป็นตาอุ่นเนาะ ว่าสิย่างไปเล่น ว่าสิย่างไปเล่นอยู่ก็เมื่อยแล้วมื้อนี้ ค่ะ สวัสดีดีและทักทายทุกๆคนอีกรอบนึงนะคะ ครัวไทยนอร์เวย์ก็ หายไปสักระยะหนึ่งค่ะ พอดี เพิ่งกลับมาจากกุนแคมปิ้งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งกลับมาจากกุนแคมปิ้ง ไปอยู่กุนแคมปิ้งได้2 อาทิตย์ กลับมาเมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานบ้านงานซองซักผ้าสี่ห้ารอบก็ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ขนาดอยู่กันสองคนเด้เนี่ย มื้อนี้ก็ กลับมามันก็ยุ่งอยู่ค่ะ กลับมาแลงวันอาทิตย์แม่นบ่แห้ง <laughs> แห้งด้วย ทั้งเมาทั้งแห้งทั้งโอ้ยอ้วกแตกอ้วกแตนอ้วกจนบ่มีหยังสิอ้วกมันก็ยังสิอ้วกอีกอ้วกจนเมื่อยพี่น้องเออเมาหลายเมาแห้งทั้งไวน์ขาวแล้วก็เบียร์ตีกัน ตีกันมุลุงตุ้งเน่งไปเบิด นะจ๊ะมาวันจันทร์ก็ เตรียมโตเตรียมของไปจะไปรายงานโตว่าสิได้เข้าเรียนน่ะนะเข้าเรียนภาษา แล้วทีนี้เอาไปเอามาบ่ได้เรียนพี่น้องบ่ได้เรียนเขาบอกว่าจะต้องรอให้เฮ็ดเรื่องแต่งงานให้จบก่อน เฮ็ดเรื่องแต่งงานให้จบก่อนแล้วก็ ไอ้ที่หมุนไปหมุนมาบ่มีหยังนะคะมองคน <laughs> มองคน เออ แต่ต้องเฮ็ดเรื่องแต่งงานให้เสร็จก่อนแล้วก็เฮ็ดพอเราเฮ็ดเรื่องแต่งงานเสร็จแล้วเราก็ไปเฮ็ดวีซ่าตัวใหม่ของเรา ก่อนถึงจะได้โควตาเรียนฟรีค่ะนะก็เลยเออบอกก็บ่เลยบอกแฟนว่าบ่เป็นหยังรอก็ได้เออรอเรียนฟรีดีกว่าบ่อยากเสียตังค์อะนะแล้วมื้อนี้ก็ได้ไป เบิ่งแหวนพี่น้องแหวนแต่งงานโอ้ยดีใจจะได้แต่งงานแล้ว ไปเบิ่งแหวนแต่งงานพี่น้องก็สั่งเขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ชุดแต่งงานชุดเจ้าสาวจะไปลองชุดกันวัน มื้ออื่นวันพุธจะไปลองชุดกันวันพฤหัส เพราะว่ามื้อนี้กับมื้ออื่น คนจองเต็มนะคะ จองคิวเต็มร้านเช่าชุด มันก็ราคาสูงอยู่ค่ะพี่น้อง มันก็ธรรมดาเนาะ เมืองนอกมันก็ราคาสูงอยู่ แต่ก็มีชุดที่ว่าอยู่ในใจอยู่อะนะ เออ คันว่าพอเฮาได้ชุดแล้วแม่นบ่ เฮาก็ต้องไปหาร้านเสริมสวย ก็คือร้านแต่งหน้าทำผม เพราะร้านเช่าชุดก็คือเช่าชุดธรรมดา เช่าชุดอย่างเดียว เช่าชุดอย่างเดียว บ่มีแต่งงาน เอ้ย บ่มีแต่งหน้า บ่มีแต่งผมให้พี่น้อง เว้าถูกเว้าผิดก็ขออภัยนะคะ เมื่อย <laughs> เว้าบ่ทัน <laughs> ค่ะ ก็จะเหลือแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็รอวันแต่งงานวันที่ 19 จ้ะ วันแต่งงานวันที่ 19 โอ้ย สาวไทยสาวโคราชสิได้แต่งงานกับเขาตัวนี่ คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติจะบ่ได้เข้าพิธีแต่งงานแล้ว ถึงมันจะบ่แม่นพิธีใหญ่โตพี่น้อง แต่ก็เป็นภาคภูมิใจที่ได้ใส่ชุดเจ้าสาวนะ นึกออกบ่ ได้ใส่ชุดเจ้าสาวงามๆ นั่นน่ะ เออ ไปเข้าได้เข้าวงเข้าโบสถ์ บ่มีงานเลี้ยงดอกค่ะ เพราะว่าโคโรนาก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ ประหยัดเงิน มื้อนี้ก็เสร็จจากตรงนั้นไป มื้ออื่นก็จะเข้าในเมืองบาลาเกนพี่น้อง เข้าในเมืองบาลาเกน แฟนจะไปหาหมอ หมอนัด หมอที่ว่าแขน แฟนเจ็บแขนน่ะ หมอโทรมาบอกว่าเส้นเอ็นอักเสบ เส้นเอ็นอักเสบ มื้ออื่นก็สิไปตรวจเบิ่งอีกรอบนึง แล้วก็รักษากันต่อไปค่ะ สาวไทยก็ ครัวไทยก็ไปนำคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง ไปนำคือเก่านั่นแหละ ขี้คร้านอยู่บ้านเนาะ <laughs> บ่อยากอยู่บ้านค่ะ เบิ่งช่วงปีใหม่เล่นประทัดกันเต็มอยู่พี่น้อง เล่นประทัด โอ้ย น้ำเป็นตาเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย แต่บ่อยากลงดอก หนาว เป็นตาเย็นคัก น้ำนิ่งตอนนี้ น้ำมันลง น้ำมันลงเสร็จแล้ว แล้วทีนี้มันก็กำลังสิขึ้น น้ำกำลังขึ้น น้ำใสพี่น้อง น้ำเมืองนอกใสใส ใสมองเห็นใต้ล่างเลย น้ำใสคักค่ะ อากาศเย็น นี่ใส่เสื้อตัวเดียวนึงเด้อนี่พี่น้อง เออ ใส่เสื้อตัวเดียวนึง เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเนาะ ปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกผักไทย เอาผักไทยมาลงเนาะ แล้วก็ตกปลาได้ แล้วก็มาปิกนิกกันอยู่ตรงนี้นะ เห็นบ่ มีเตาพร้อม มีเตาพร้อม เอาโค้ก เอาเสื่อ เอาส้มตำมาตำนั่งกินตรงนี้ โอ้ อยากมีหมู่แท้เด้ อยากมีหมู่มานั่งกินตรงนี้แท้เด้ อยากมีหมู่อยู่แถวบ้านที่สาวครัวไทยนอร์เวย์อยู่นี่ บ่มีคนไทยเลยเด้พี่น้อง สตัมเน็ตนะ บ่มีคนไทยเลย มีคนเดียวโดดๆ ค่ะ คันว่าออกไปข้างนอกตรงถนนใหญ่ตรงดาแลนั่นก็คงจะมีอยู่แหละ คงจะมีคนไทยอยู่แหละค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าเคยขับรถผ่านเห็นคนเอเชียนะ แต่บ่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่า ขับรถผ่านเห็น แต่ว่าแถวเนี่ยบ่มีเลยค่ะ มีแต่บ้านคนปะหลอมปะแหลมพี่น้อง เออ มีแต่บ้านคนปะหลอมปะแหลม คันว่าบ่เจาะจงไปหากันอีหลีก็บ่ได้พบปะกันดอกค่ะ ก็จะส่วนมากก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาแค่นี้แหละค่ะ เฮ้ย เหนื่อย ดีใจค่ะ ดีใจที่จะได้ปลูกผักแล้ว ปลูกผักก็ไปซื้อดินปลูกมา เตรียมเพาะเมล็ดผักไทยค่ะ ก็เริ่มเพาะแล้ว เพาะอยู่ เริ่มเพาะได้สักหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ ไอ้ที่ว่าต้นพริกที่ว่าเพาะเอาไว้ก่อนไปกุนแคมปิ้งอะ โธ่ ดีที่บ่ตายพี่น้อง เออ มันยังอยู่ <laughs> มันยังอยู่ไป 2 อาทิตย์ บ่ได้รดน้ำ บ่ได้อิหยังเลย มันยังอยู่ กลับมายังอยู่ โอ้ย ดีใจแฮง กลับมายังอยู่อยู่ เสียงเด็กน้อยมันเล่นกันอยู่โรงเรียนพู้นน่ะ เขาเลิกเรียนกันแล้วแหละ แต่เขาเล่นอิหยังกันด้วยนะ เล่น พ่อแม่ก็พามาเล่นในโรงเรียน ค่ะ ครัวไทยนอร์เวย์รายงานตัวจาก โอ้ย จะว่ากุนแคมปิ้งอีกละ รายงานตัวจากบ้านจ้า บ้านครัวไทยนอร์เวย์ เห็นปะ มีเรือ เรือสองลำสามลำเลยพี่น้อง แต่ขับบ่เป็นสักลำดอก <laughs> มื้อนี้ก็คันว่ามีเวลาก็สิชวนแฟนออกไปตกปลาอยู่จ้ะ ว่าจะชวนแฟนออกไปตกปลาอยู่ เพราะอากาศมันก็อุ่นๆ บ่ค่อยหนาวปานใดอะนะ ปลาที่แฟนตกเอาไว้ช่วงหน้าร้อนปีที่แล้ว ตกเอาไว้ให้มันก็สิเบิดแล้วเนาะ เฮ็ดทั้งลูกชิ้น เฮ็ดทั้ง โอ้ มื้อนี้นึ่งปลากินแซ่บๆ พี่น้อง นึ่งปลาใส่ผักกาดขาว นึ่งปลาที่ว่าไปตกมา ปลาโตขาวๆ ยาวๆ คือปลากระพงบ้านเฮาแหละพี่น้อง แต่ว่าก้างหลายหลาย ก้างหลายคือปลาตะเพียน แต่เนื้อแซ่บ เนื้อแซ่บ เนื้อคือปลากระพงเลย เออ เนื้อคือปลากระพงเลย แต่ก้างหลายหลาย ก้างมันบ่ค่อย ก้างมันบ่แหลมดอกจ้ะ ก้างมันอ่อนๆ เหมือนปลาตะเพียนนั่นแหละ เนื้อนึ่งกินแซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มสามรส โอ้ย แซ่บคือหยังเนี่ย กินเบิดไปตั้งโตหนึ่งผู้เดียว แฟนบ่กิน แฟนกินอาหารฝรั่งค่ะ อันนี้มันต้นอีหยังวะนี่ หนาม เป็นหนาม เนี่ย มันเป็นหนาม คือต้นอีหยังโด มีแต่ต้น มีแต่หนาม เดี๋ยวรอให้ใบมันออกก่อน เดี๋ยวก็สิฮู้ รอให้ใบมันออกก่อน อากาศเย็นๆ พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวก็จะย่างขึ้นบ้านละค่ะ เว้าโดนละ เดี๋ยวสิย่างก็ไปอาบน้ำค่ะ มื้อนี้ก็เมื่อยเบิดมื้อพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ลง มันเป็นทางลง บ่มีบันได เมื่อยตื่นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็ไปล้างรถกับแฟน เมียล้างข้างใน ผัวล้างข้างนอก <laughs> ซอยกันพี่น้อง ล้างรถแล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทำความสะอาด ซักผงซักผ้า มาถากหุ่นเตรียมปลูกมันฝรั่ง อันนี้ต้องเก็บด้วยเนี่ย อันนี้มันเป็น กรอบรูปมองล็อก มองล็อกรูปไหม อันนี้แฟนมาเผาขยะจ้ะ แฟนเผาอหย่างด้วยนี่ มองเผาขยะแฟน นี่ ฉันจะเอาไว้เฮ็ดสวนของฉัน นี่เห็นปะ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดสวน เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน อาหารนก นกก็บ่ได้มากินอาหารเลยนก ตรงนี้ก็ แดดออกก็กางโต๊ะนั่งตรงนี้เห็นบ่พี่น้องมันเป็นสนามหญ้า สนามหญ้า กว้างอยู่เด้พี่น้องบ้านครัวไทยนอร์เวย์ กว้าง ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาทักทายยามแลงๆค่ะเหียหายหน้าหายตาไปโดน <laughs> ทักทายกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยว มื้อสิพาไปเที่ยวอย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเทิงเรือเฟอร์รี่ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย